มาเด้อ
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็คนงาน
ไม่ไหวแล้วนะ
ทีมงานเกี่ยวข้าวหลังขึ้นมาเลยพี่น้องเอ้ยเอาอย่างละสิเฮ้ย
เอาไปใส่เกี่ยวเขาก็จะมาไว้
หน้าบ้าน น้องแคทก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้หนา
แม่ต้าบ่มีแดดกับพี่ซุก
ก็บอกแต่เอาจะมันเป็นอะไรมึงเอาจะเอา
เดี๋ยวเอาหนึ่งลูกจะไปนะ
ข้างข้าง
หน้าบ้านผู้นู้
โอ้โห
สีอีกจักอันอย่างละนะสีม่วงมีอยู่
อันสองที่
เอ้าไปนี่นะ บ่ เอ้า หิวข้าวบ่เฮ้ย
น้ำแข็งเด้อ
ตอนแรกเราเกี่ยวเขาด้วย
เอาเฮ้ยพอโตสิกายเฮือนแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
เอ้า เกือบ
กินข้าวแล้วพี่น้องบ่ไหวแล้ว บ่ไหวจริง
ค้นเครื่องดื่มไปหน้าบ้านก่อนว่าซะ
ๆ
แม่ตาเป็นจังไร
นั่งบ่นั่งบ่ไหว
คนมาแล้วไอ้ คนมาเลย
บ่ชนดำก็ยังดำแข่งพ้น
ตอนเกี่ยวคือโบโต๊ะ
แล้ว
คนเนี่ยมาเลยค่ะ
ต่อรถ ยายดำก็ยังดำแข่งพ้นเนาะ
ตอนเกี่ยวโบโต๊ะ แดดกับพ่อแดด มาหอดที่โบคนโต๊ะ
อนุ
เอาอะไร
เอาอีก ไปหน้าบ้านฮะเฮ้ย
เออของกินข้าว
เอิ้นเอ้ยกินข้าวไหมเฮ้ย เอ้า เอื้อยครับอันพ่อเพิ่น
ตายนางตามตามปลาลงมาแล้วสตางค์
ยาย
ตลอดบอก
เป็นจังไดยาย วันแรก อืม เป็นอะไร
ทั้งหนาคุณด้วยทั้งหนา
จะไหวไหมไปหายังกว่าวัน
สบายดีพี่น้อง
บ่ยาย ไปหายังกว่าวัน
ไปหาอันผู้จีหล่อ
ไหนบ่ไหนลายบ่
กับเพชร ได้จีหล่อลอยป้าย จากวันเขาจะมาเทิงเขาเจ้าอยากได้แม่ทำโมดิ
อืม
อยากได้ไปใช้แล้วบ่มี
อืม
เขาน่าก็เลยอาหารเพิ่น
อืม ไปเด้อยายหน้าบ้านไปเด้อ ไปเด้ออย่าโป๊ะเตอเกือบนะเด้อใส่รถเพิ่นปลดเพิ่นปลดเกือบเข้าเฮือนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวข่อยสิเอามาเสิร์ฟยายเอ้ยมานั่งถ่าอยู่พี่พักผ่อนอยู่พี่ พ่อแม่น้องอ้ายพี่น้องเอ้ยอีน้องอย่าขี่รถลูกมันกรีดเพิ่น คนหู ให้คนงานมาเสิร์ฟเองพี่น้องเอ้ย คนคนเกี่ยวข้าวเสิร์ฟเอง
เสิร์ฟเองพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่บ่นั่ง
โอ้ยยายมานั่งอยู่ยาย
มานั่งมานั่งเฮาสิเอามาเราบ่
มานั่งมานั่งโอ้ยอยากไปเสิร์ฟพี่น้องเอ้ย
มันจะสั่ง
ขึ้นเด้อพี่น้อง
เงา
ยับเขา
ไปกูสั่งที่ไหน
มีลาบหมูน้ำตกค่ะต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
เอาเอามา
เจ๊เฮ้ย
ย่อไปอีกครับนี่ต้มเป็ดอืม
เออปันไปแล้ว
คิดว่าตั้งบักหุ่งแล้วก่อน
อืมข้าเจ้ายังสิตำอยู่ เอาไปอีกถ้วยหนึ่งห้ามเป็ดเขากินเลยป่ะนี่
สบายดีพี่น้องหลังจากพักเที่ยงเขาก็กินน้ำอัดหลอดลมพี่น้องเลย
บ่มีข้าวกินบ่เฮ้ยเฮ้ยพอเราไปตะสั่งลุงเจ้า
บ่ให้
มึงเนี่ยนะ
เจ้า
จอพิเศษ
คนอื่นนะคะจอมีน้อย
เอาไปเฮ้ย
บ่ได้นี่ก็เสียวเกียร์มาจอกเลย
ร้อย
ยับ
ใส่พะราอ้าวพอหมอสิบ่ได้กิน
ขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วมาบ้านเลยเข้าเข้าเข้า นั่นแหละเห็นมักง่ายเขาว่า
มาเด้อมาเด้อ
จับคอยอมยอมยำแยมจับ
มามามา
ขึ้นไปแล้วแม่
เอายับออกมาอีกนิด
จินสองจิน
นำเลยเฮ้ยคนเดียวใส่อะไรลูกสาวน่ะขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ยไปกัดคอมา
ขอบใจได้แล้ว
โอ้ยมอดลีก
ได้นางพี่ไอ้
บักหนาวมึงเอ้ยอย่ามาน้องมีด
ขึ้นมาเลย
เฮ้ยเจ้ากระจัดออกมาจัด
มันคือง่ายไป
หมดไปกินน้ำ
พอหนูหน่อยนะ เอาน้ำให้นะอันเย็นน้ำให้เราหน่อย
ไปล้างบ้านด่วน
เอา ถือง่ายที
ไปล้างบ้านไปล้างบ้าน
ลูกสาวได้สิไปน้ำพ่ออยู่บ่
เด็กๆสิไปน้ำพ่ออยู่บ่ลูกไปนะแม่
สั่งมาว่าไปล้างบ้านเราจะไปกินอยู่ล้างบ้านอ้าวน้องเผือกกับพ่อน้องเผือก
ขึ้นแล้วพี่น้อง
ระวังเด้อมาอะไร
ที่ข่าวไปไหนมีสื่อกัน
ให้เราถือไปอีกหน่อยเฮ้ยลาบหมูนี่เฮ้ยเพราะว่าอยู่ผู้นำมันน้อยอีเผือกน้องเผือกเฮ้ยกินยังลูกนี่พอดานะ
ผู้บ่าวกินน้ำมันลมผสมให้กันนะผู้บ่าวเมาแล้วกันลาก
กำลังซุนละมุน ลงมือเฮ้ย
นี่เอามา
ตัวได้
แม่ใส่
ไปแม่ไปแม่
แม่สิบ่กินมะพร้าว
เร็วเร็วเรือมาเอารถพี่เอาให้ป้าอีกนะครับนะ
เนี่ยรอยจะอย่าง
ลาบหมูเนาะ
ลาหมู
เอาไปสองรถ
มาพี่มาพี่มาพี่
กินเยี่ยมฮะ
ยับมาพี่ยังก็แม่นเออคือบ่มีตำบักหุ่ง
อันนี้ก็เอาไปที่จาน
เออ เอาไปหาไอ้ไอ้ต้านี่ฮะตำบักหุ่งนะ
มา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 
ไป
ไปล้างบ้านน่ะดิไปล้างบ้าน
กูนะมองพอ
เที่ยงน้ำกันพี่น้อง
นี่นี่เฮ้ยนั่นมองพออีกหน่อยนะมันมีซอง
เออออกมาซะนะบ่ได้หากินเฮาก็ให้เราถือไปจานนึง
ลาบบ่
ยัง
ไอ้แม่ยืดทางนั้น
อ่าแต่อีจอยจะบอกกินข้าวกินน่ะทำงาน
เอาลงมือมา
เฮ้ยอีแม่ว่ากินข้าวแล้วละเมื่อเด้องวดตัวสิตายกองกันอยู่จ้ะตัวเลย
เกลือ
เอาซอยอยู่ดอก
บัว
โอ้ยมันคืออูดีแท้
ลาบนะ
อ่า
จาก
เยี่ยมสบายดีเถอะเดียวเลยจุ๊บ
เด้อพี่น้องมาเด้อสบายดีสบายดีกินข้าวเที่ยงพี่น้องสบายดีปะลุง
แก
พี่น้องมาแซ่บๆต้องกันเนาะใส่ควัก
เผือก
เป็นคนดังกันแน่นี่แหละพี่น้องเนาะกินข้าวกับมีผู้ไทย
นะอีเผือกนะ
เพื่อเพื่อ
มันกินหยัง
โอ้ยทางก็สิ
น้อง
ยับขึ้นอีกด้วยเธอนะ
แซ่บเผือกมา
พี่อย่ามาทางนี้หนูเอา
แนวเสริม
แนวเสริม
แนวเสริมบ่าวมีแจว
ลีรอทั้งหน้าบ้านลีรอนะ
ดำเอาดำผัดมาจ้ะนะ
อาจารย์ครับคือไม่อยู่ทั้งทีว่าต้องพูดบริษัทจารย์
มานะแม่ดิน
มาพี่ฮัม
มันยังไงต้มแซ่บอยู่บ่
มาเลยจังล่างยังขาวน้ำมือแค่นแล้ว
เพิ่นสิประหยัดน้ำประหยัดบ่พอกิน
เรื่องนี้บ่มีข้าว
ก่อนคือว่าเจ้าอยู่ล่างบ้านซะดอก
ญาติกินบ่เบิด
เดี๋ยวเอามาปะ
ลีคอยนะแม่อะนะ
ไม่เอาตัวนี้
เจ้านั่นนะออก
ติ๊บเขานะอยู่นะนี่
สบายดีพี่น้อง
เอ้าสองคนมันยังขี่รถหวนอยู่
เจ้ากินแล้วเนาะมันยังมีฮะ
ไม่ใส่ซิมยังคือโทษเสียงดี
เมียโทรน้ำหมดจ้ะ
อ้าวเฮ้ยแซ่บ
บัว
กินยังเมื่อย
น้องดิน
แซ่บบ่ หิวบ่ หิวบ่
ธรรมดา
ก็ได้ว่าหิว
โอ้ยตอนลาบน้ำตกเห็นน้ำลาย
กินข้าวสามัคคีเกี่ยวข้าววันแรกเนาะ
มาเว้า
อืม ปูเขาล่างปูปู
ผู้บ่าวนั่นนี่
อืมเออเขามาแล้ว
แม่คนให้ผู้สาวกิน เนาะพี่น้องเนาะผู้บ่าวนั่นนี่สิไล่ไปไกลๆโลดผู้สาวบ่ถึงก็บ่ยอมตักให้ผู้สาว
แต่เออแคทตูดไปตูดไปเออแคท
เบิดเลยตำบักหุ่ง
เบิดจ้ะ
ยังสองหก
ตำช่องปก
อืม แม่ครัวเฮา
ให้บ่ได้ตำหุง
ยับขาวเด้อแม่น้องดำเอ้ย
เด้นี่สิแบ่งให้อาจารย์มา
เดี๋ยวมึงขอบคุณคุณแม่ใจดีแล้ว ซัพพอร์ตต้มเป็ดน่ะ
ขอบคุณแม่หลายเด้อ
ขอบคุณแม่
คุณแม่ น้ำแข็ง
ขอบคุณแม่
น้ำอารมณ์
ขอบคุณแม่หลายเด้อคุณแม่เด้อ
เป็ดสามโต
เป็ดสามโตจ้า
น้ำพริกหัวผมมีเนาะ
อืม
เรากินข้าวซื้อกินเอง
ต้มเป็ดกินตัวเราคือมีแต่กระดูกเท่าวะ
ชิ้นมาใส่เบิดเลย
เจ้ ต้มเป็ดเจ้ก็มีแต่กระดูกแท้สิมันไปใส่เบิด
ชิ้นก็ไว้กินเองเหรอเนาะ
เอ้ามาสั่งว่าแท้
กินเองบ่นี่เด้อนี่เด้ออาหารพี่น้องเลย ต้มเป็ดตอนเกรงใจต้องใจ
น้อย น้อย จะได้พอสองคนบ่นะ อะไร แคมพอซินเจ้าน่ะก็พอจะบ่ล่ะ
เขาไปทางไหนสิ
เอาอย่างเบิด
กินว่ากินน้ำลัง
มาจะเสียพอได้ร้อย นั่งตามพอไป
จับตาไอ้ใช่หลาบ่เลย เมื่อเป็ดมันเจ้าสิ้นลายบ่
เป็ดบ้านข่อยสิ้นลายได้
อีจอย
เป็ดบ้านข่อยสิ้นลาย
ได้ที่เสิร์ฟหน้าเขา
ไม่จอยไปเสิร์ฟหน้าไปมา เป็ดปลาน้องแคทพี่น้องของเรามีแต่ซีนกระดูกบ่มี
อะไรวะน้ำเคี้ยวให้พวกเรามา
เป็นตัวเองบ่
เสิร์ฟด้วยคนละแต่ละคนน่ะ หมาโม่มายังเนาะขอบคุณอะไรคุณแม่ด้วยสำหรับต้มเป็ด
แต่ก่อน
อ้าน้องมีกระดองเยี่ย
เบิ่งน้ำกัน สามสิบบ่ห่างกันเลย
ขนาดกินข้าวยังหมด
ให้อิ่มนะ
จังแซ่บไปลงเลย
จิ้มของเฮาเรียกว่าหยาบ่
ข้ามเข้า
คือบ่เห็นอันนั้นอยู่หลังบ้าน
เราเสิร์ฟจอย
ทีมงาน
สิแม่นแล้ว
กินไว้ก็อยากไว้แล้ว
ตามสาว
กินตลอดบ่
เห็นบ่อยู่หลังบ้าน
ยิบตำหู
กวดน่ะ
ให้จ้อย เอ็งอยากกินน้ำเลย
พี่น้องวันนี้ก็เสียอำลาพระจากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์
เฮ้ย โตก็อย่าเสิร์ฟแต่ผู้ชายเด้อเวลาเกี่ยวข่าวเว้นห้องกับผู้ชายไปเกี่ยว
เอาบ่นะ